สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวย ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องอยู่นะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องครับผม มาเจอกันอีกแล้วนะวันที่ 23 แม่ไปเร็วเหลือเกินนะ 21 22 23นะอีกไม่กี่วันหวยออกนะ มาเจอกันก็ไม่มีอะไรฮะมีสูตรดีๆมาให้กันอีกแล้วนะครับผม สูตรนี้มีชื่อว่าเลขตรีโกณกันนะ เลขตรีโกณคือเลขอะไรคือเลขการทำมุมกันอย่างนี้นะ ทำมุมกัน สามเหลี่ยมนะตรีโกณกันนะ ใส่จุดละ2ตัวนะเป็นเลข6ตัวนะ แล้วกำหนดเป้าให้ว่า4ตัวเนี่ยมาแค่1ตัวจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่ง2ตัวมาตัวนะให้ FC จับใส่กัน เรามาทำการบ้านกันอีกนะว่า มันจะไปตัวไหนนะให้ FC เป็นคนตอบ ปู่เยี่ยมจะ เป็นคนถาม โดยตั้ง สมมติฐานตัวเลขให้นะ เรียกว่าเลขตรีโกณกันหรือเลข ไตรแองเกิลนะ ถ้าภาษาละตินเขาจะบอกว่า triangle triangle <laughs> คืออะไรคืออย่างนี้นะ คือสามเหลี่ยมนี่แหละ คำว่าสามเหลี่ยมคือมันมีเลขอยู่3จุด จุดละ2ตัวนะ ตามชมนะไม่เสียเวลากัน นะครับผม ก่อนที่มารับชมรับฟังแล้วก็ มาดูทุ่งนาป่าข้าวกันตามเคยนั่นแหละนะฮะ ช่วงนี้ตอนเช้าๆนะแสงยังไม่เพียงพอนะยังไม่สวยงามเท่าไหร่ ก็มาดูว่าป่าข้าวเป็นยังไงนะ ก่อนจะรับชมแล้วก็มาดูคำเตือนทางช่องก่อนนะครับผม คำเตือนในการรับชมรับฟังนะ มาดูซิว่าเป็นยังไง คำเตือนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะการคำนวณ เพื่อการบันเทิงเท่านั้นนะอย่าไปถือจริงถือจังนะครับผม สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างไรนะ ตัวเลขที่ทำให้ชมนะ เป็นแนวทางในการคิดเท่านั้นเองนะ อย่าคิดมาก อย่าดราม่ากันมากนะ ทำให้ชมทำให้ชมนะ คำเตือนมีหลายคำ ยกไปแล้วก็เดิมๆนั่นแหละนะ ใครโชคดีบ้างยังไม่สายนะก็ถามกันอยู่นะ ใครถูกรางวัลที่หนึ่งนะ471872มีคนถูกในประเทศไทยนะ ตำราเลขแทนกันนะ1แทน6 6แทน1นะ2แทน7 7แทน2 3แทน8 8แทน3 4แทน9 9แทน4 5แทน0 0แทน5นำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในการคิดคำนวณนะครับผม ตัวเลขย่นย่อจาก10มาเป็น5หลักเท่านั้นได้ ใช้เลขแทนกันเข้าไปเสียบ ออกเป็นผลนะฮะ เรามาดูเลขตรีโกณกันนะฮะ ยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งงวดนะครับผม ยกตัวอย่างให้ดูหนึ่งงวดนะยกยังไงยกยังไง สูตรโครงสร้างนะ4 5 3นะครับเขียนลงไปเลย หลักหน่วยนะ3 4 5 6 7 8 9 0 1 2นะ หาเลขที่จะมานะ กับเลขไม่มานะเราจะตัดออก ตัดเลขไม่มาออกเลยนะฮะผม เลขไม่มา3เลขไม่มาคือ3 4 5นะฮะ ไม่มานะ เอาเลขมาตัวอะไรถ้า3 4 5ไม่มานะ6 7 8 9มานะ ถ้า6 7 8 9มา ไปใส่กับอะไรนะ เอาไปใส่กันใส่1กับ2นะ ฉะนั้นคำว่า6 7 8 9จึงมา1ตัวนะครับผม มา1ตัวใส่กัน1กับ2พอเลยนะ แต่ว่าเราก็ยังได้ว่า8 9มา1ตัวแล้วก็ใส่6 7 1 2อย่างนี้ก็ได้นะ เอา2เวอร์ชันกันแล้วกันนะครับผม6 7 8 9ใส่1กับ2เขียนใส่ตรงนี้นะอันนี้เวอร์ชันแรกนะ ให้มันชนกันจับชุดตัวชนออกมานะ6 7 8 9เรามาใส่แทนตัว x นะฮะ ฝั่งนี้ก็6 7 8 9อีก ใส่แทนตัว x นะ ใส่ตัวไหนนี่มาใส่ตัวนี้นะนี่ใส่1กับ2นี่ นะฮะ เขียนใส่ตรงนี้นะ6 7 8 9ใส่1กับ2นะ ใส่1กับ2อย่างเดียวนะฝั่งนี้ก็จะเป็น8 9 8กับ9ใส่1 2 6 7ใส่ลองดูแล้วก็หาตัวชนกันออกมานะมันชนที่ตัวไหน ตัวนั้นออกนะครับผม ลดจอไหมอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะฮะ7 นาทีไปแล้วเรามาดู งวดที่จะออกกันดีกว่านะฮะ งวดที่จะออก เราก็ใช้หลักสองนี่เขียนเลยนะครับผม2คือหลักหน่วยนะ2 3 4 5 6 7 8 9 0 1นะ เราขีดเส้นให้มันนะ ตัวดับ ขีดด้วยสีแดงนะ ตัวดับนะ2 3 4ดับ ไม่มานะ ตัดออกเลย2 3 4อยู่จุดไหน ปั๊บปั๊บปั๊บนานเหลือ ตัวที่จะมานะ9อีกตัวหนึ่งก็ดับนะตรงนี้ขีดออกเลย9ตัวที่จะมานะ7 8 5 6 0 1นะ เรานำมาเขียนใส่ เครื่องหมายไตรแองเกิลนะ เครื่องหมายไตรแองเกิลเป็นยังไงครับผม เครื่องหมายไตรแองเกิลก็คือเครื่องหมาย สามเหลี่ยมนั่นเองนะสามเหลี่ยมด้านเท่านะ เขียนตัวเลขลงไปเดี๋ยวเราจะดูว่า5 6 7 8มาด้วยกันใช่ไหม6 7 8 9ใส่กับ1 2 6 7 8 9อ้าว5 6 7 8เรา0 1ใส่ตรงนี้นะ5 6 7 8อ้าวจับจับจับจะเขียนว่าจับตรงนี้นะฮะ จับจับจับFC จับเลยนะครับผม01ใส่กับ5 6 7 8นะ ผมจะเขียนให้ว่า 01 ตรงนี้นะ ใส่กับ 5678 0x นะ0อะไรใส่ลงไปเองนะ จะดูว่า FC เข้าใจมากน้อยเพียงไรนะ 0x แล้วก็ 1x นะฮะ 1x คือตัวที่ไม่ทราบค่าตัวที่เราจะใส่นั่นเองนะ ใส่ได้ไปกี่ตัวครับ ได้8ตัวนะ นี่ชุดที่หนึ่งนะเอาใส่มานะครับผม0นี่ใส่01นี่ใส่กับ5678นะใส่มาเติมมานะ เติมกันเอง ต่อไปจับชุดที่สอง จับชุดที่สองเราเอาตัวไหนครับผม01ใส่5678ชุดที่หนึ่งนะฮะ ชุดที่สอง78นะ จับ78นะใส่5601นะ 7x 8x 7x 8x ครบหรือยัง ต่อไปนะเอาอีกรอบหนึ่ง 7x 8x 7x 8x ครบพอดีนะ FC ลองเติมค่า x ลงไปแทนนะ0 0อะไรนะ01จับใส่5678 78จับใส่5601แล้วเราจับตัวชนออกมานะว่าชนกันตัวไหนนะ ผมจะเขียนตรงนี้ว่าชนนะ คัดเลือกตัวชนออกมานะรอผลนะ รอผลรอผลรอผลว่าจะออกตัวไหนนะชนตัวไหนนะ แบบนี้เป็นแบบทดสอบ ทดสอบนะ Intelligent การตอบรับของ FC แฟนช่องนะ ว่าผลจากการรับฟังรับชมนะสามารถที่จะตอบรับ เติมตัวเลขลงไปในช่องว่างแล้วให้ถูกได้ไหมนะ อำลาพาจากเท่านี้นะครับผม เติมมาให้ดูนะเม้นรัวๆมาเลยนะ ปู่เยี่ยมจะได้ดูจะได้รู้ว่าการรับชมรับฟังของท่านเข้าใจมากน้อยเพียงไร นะครับผม ไปแล้วไปแล้วเฉลยกันวันพรุ่งนี้นะ